สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทานข้าวอยู่ในวัดปริวาสพระราม3นะคะ ได้ยินข่าวว่าที่นี่มีอาหารอร่อยหลายอย่างค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ พามาชมบรรยากาศในร้านรอบๆนะคะ กลางวันนี่คนจะแน่นมากค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเร็ว คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง ค่ะมาทานปอเปี๊ยะสดกัน นี่ก็ ขนมถ้วยขึ้นชื่อที่ทางร้านเขาแนะนำค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ที่วัดปริวาสนะคะ นี่ปอเปี๊ยะสดค่ะ อร่อยมาก